อีหลีอะเนาะ
แม่นบอ
อันนี้ก็ตัดหญ้ายุดหน่อยๆก็
อีหลีบ่โอ้โห
อู้
อุ้ย
เนี่ยว่ะ โอ้โห สติกเกอร์ไลน์ของน้องบัวบาน สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Line Store รักบัวบานอย่าลืมเข้าไปโหลดกันเยอะนะครับ ไหนมาดิมาเรื่อง
ทรงผมเหียนวะ
ไหนดูทรงผมอ่ะ
ทรงผมเหียน
นี่
เหียน
ลายเบิ้ง
ใส่หันหลังเออ
เหียนนี่ เหียนนะสายเหียน
เออ
เห็นแต่ไหนรอแล้วรอแล้ว
เหียน
หรอกระเจ้ามักแบบนี้เห็นบ่
รอแล้ว เออ ตัดหนวด
เออ
บ่แม่นโอ้จุ่มหาลักปนัดก่อนทาง
ตัดเข้า เอาตัดหนวดตัดเข้าก็คือคนเลยล่ะ
เอาตัด
โอ้ยแต่ก่อนคือยังวะ
คือคนคือหยังแต่ก่อนคือหยัง
<laughs> คือแพะ
ว่าคือได้คือคน
แต่ก่อนมีเข้าคือแพะ
วันนี้มาทำอะไรครับ
มาขโมยสับปะรดครับ
คุณตาอยู่แกไม่กล้ามาถ้าเกิดควานอยู่ เอา
มาเหมือนเดิมเลยเมื่อวานนะ มา
เอาเยอะไหมครับ เอาเยอะไหมครับวันนี้นี่
เอา เอาเท่าที่เห็นนะครับ
เท่าที่เห็นสองกอไปไปละไป
สองกอพอแล้วครับ
กลับบ้านนะ
โอเคครับ
มันย่ำมะย่ำต่อคือบ่เห็นมันมันสีแล้วนะวะ
เพิ่นน่ะเช้าไปทำพุ่นเด้ไปตัดหญ้าเนาะอยู่สวนเนาะ
ยืดเป็นตัดหญ้าเป็นปะ
โอ้คนเขาเห็นบอกมาสวยเนาะมื้อนี้
อีลีบอก
มาสวยเลยบ่
อีหลีอะเนาะ
อีลีน่ะ
อีหลีอะเนาะ
แม่นบอ
อันนี้ก็ตัดหญ้ายุดหน่อยๆก็
อีลีบอกโอ้โห
อู้
อุ้ย
เนี่ยว่ะ
ชื่นใจเลย
โอ้
ชื่นใจทำร้ายคอนเสือครับ
ดีใจเลย หัวแตกเลยลูกเอ้ย ดูซื้อเลยลูก
มองไง
โอ้โหโอ้มีอัดอีกโอ้ดูครับมีการอัดญาติอะไรอีกอ่ะ
ไม่ได้อัดไม่ได้อัด อ่ะยืนในน้อยๆบอกว่ายืนในน้อย
คุณไลฟ์สดเหรอเมื่อกี้เห็นเขาว่าไง
ๆไหนใครใครไลค์
เขาบอกว่าเต็มไลฟ์สดฝนตก
เอ้ากดไลค์ครับ
ไล่สดเรียนน้ำบ่
ผมมีคลิปลงเนาะผมก็เลยไลฟ์สดปลาไปสามสิบนาที
โอ้โห เออมักยอมแค่เจ้านะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เต็มครับเดี๋ยวก็เต็มความจำ
ไปก่อน ไปดูเจ๊ครับไปดูเจ๊
เจ๊ไปบูล
ไปดูเจ๊ไพบูลย์นะครับ มีคนถามเขาว่าถามว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ค่อย ถ่ายเจ๊เลย วันนี้เราก็จะมาถ่ายเจ๊ให้ดูนะครับ
เจ๊ท้องนะครับเจ๊ท้องนะ
เจ๊ยังไม่รู้ว่าท้องไหมนะครับ เออ แต่ว่าตอนนี้ เจ๊หมุนมีปุ้ยแล้วครับ เจ๊เป็นหนุมานคุกฝุ่นไปแล้ว
คุกโคลนตัวเนาะ
ดูครับดูอาณาจักรเจ๊ว่ะ
เจ๊บ่มีแนวกิน มาหาซื้อๆ
ดู เทียบกับเจ๊นี่กับเจ๊นู่นนะครับ เจ๊นู่นเบิ่งว่าอะไร
ฮะ
ดินแดง
ใส่เดี๋ยวแป๊บนึง เจ๊คือตรงนี้ครับ
เจ๊ตัวใหญ่
ท้องวะ
ท้องอืด ท้องอืด ไหนขอซูนมสิ โอ้อย่าหันมาไวว่าย่านคือกัน
สร้างมันมีสองสีเนาะ
สีอะไร
สีดำกับสีแดง
สีอะไรสีอะไร ก็มีสีด้วยแหละ โอ้
ไปไสเจ๊
เน่เน่เน่ ไปหาเรื่องพี่บุญหลายอีก ผมถ่ายให้ดีกว่า คือเสียไอนี่ไหม
อืม
จะเป็นไข้เนี่ยบุญหลาย
กินยาก่อน
นี่ครับเจ๊เราก็สบายดี อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี เจ๊เราขาวนะแต่ถ้าเจ๊อยู่กับดินแดงเจ๊เราก็จะเป็นช้างแดงนะ เนี่ยเจ๊ตีหางแล้วผมบอกว่า หลายกูสวบหัวมึงได้หลาย
สงสัยเจ๊หิว
อืม
หิวไปเจ๊
ไปกินหัวพี่หลายแล้วครับ ล่าสุด
เอาบางนัดว่าหันไปใส่
โอ้โห โอ้บุญหลายมีชักกระตุกครับผมแม่ ตีเขาไม่วิ่งเขาเก็บอาการ เจ๊บอกไอขู่บุญหลายครับ ให้เจ๊แบบ เตะนะครับ
เจ๊มาเร็ว
สองขาหลัง ดูเจ๊อุสายตาโหดมากครับบอกตรง มองเวลามองเอียงๆแต่ละครั้งนี่แบบ damage รุนแรง ยังไม่กินหรอกเพิ่งกินอิ่มๆเมื่อไปกินอีกทีนึงก็เช้าๆแหละกินไปเรื่อย
ไปเจ๊อยากย่างดิ
เอฟ ซี อยากเห็นเจนะ บางท่านก็ดูแต่ว่าไม่ได้เม้น บางท่านก็ เม้นแต่ไม่ได้ดูแฮ่
คือเอาคลิป
โอ้โหมีตด อืมโอ้ดูอ่ะ
เจ๊
โอ้นะ มันจะไปหอมแก้มเจ๊อีกครับแม่
เอาแก้มเจ๊
โอ้โหเจ๊เป่า โอ้โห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  โหโหโห แม่ หน้าตานี่
หน้าตาเจ๊จิ้มลิ้ม
โหดเอาเรื่องครับเจ๊นี่ อืมดูอ่ะ
เจ๊เห็น
อือหือ นี่แม่อย่างนี้ครับถึงจะเอาเอาไอ้บัวอยู่ครับ เตะลูกสักปาบเลยนะ
เสือเจคือหูสั้น
เจ๊เขากำลังมองหมา
เจ๊ จะไปแนม
เจ๊เขาระแวงหมามากเลยไม่รู้เป็นไรด้วยสัญชาตญาณของสัตว์ป่าหรือเปล่า ที่เคยเป็น ช้างป่าสมัยก่อนอะไรเงี้ยพ่อแม่จะสอนว่า อย่าไปใกล้หมานะ โดยเฉพาะหลาย โอ้พูดผิดครับ
นี่ยัง เจ๊ไปใส่
เอาเอาเอา เอาเอาเอา ดูนะเขาไม่ให้จับมือนะ ผมแบบ จะแบบจะพยายามจับมือเขาเงี้ยเขาเสียวมากนะ เขาจะไม่ให้คนจับมือแต่ถามว่าทำได้ไหมได้นะครับ
ขอมือหน่อย
ฝึกฝึกฝึกช้างจับมือฝึกได้นะ คนที่ฝึกก็บอกว่า ทองคำอ่ะห้าพันนะฝึกห้าพันบาท ก็จะทำความคุ้นเคยเราลูบมือเขา ทุกวันทุกวันให้เขา ไม่ใช่ฝึกจับมือสิฝึกเก็บของนะครับช้างแก่ฝึกได้ ก็พยายามให้เขาเจ็บจับทุกวันจับมือเขาอะไรเงี้ยเขาก็เก่ง เอง เออเต็มจอเลย เจ๊ผม
อุ้ยเจ๊ทำไมช้างแดงเจ๊
ส่วนฝั่งนู้นเป็นช้างแดงนะครับ นู่นแม่ของเลิศรัก
ส่วนเจ๊ช้าง
เอาอะไรยิ่งนะโอ้โหดูมองมาดิ โอ้โหดูสายตาดิ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับแหม่ สายตาเขาแบบเหี้ยมมากครับ เอาละครับเอาละครับ
อ๋อถ้าผมไม่เสียงหรอก
เสียงไอ้หลายไอ้เสียงไอ้การ ดากมาทางดินยังไม่จำหรอก <laughs> ทับปะหนึ่งเสียงเสียงตัวบานบอกว่าขอเสียงพี่พี่พี่การหน่อยทับ แม่
แลนแลนมาบ่
มันยางมากแล้ว สีเลยฟิว ตึบปล่อย ทีเดียวรู้เรื่องครับ เห็นว่าพามาดูเจ๊แล้วนะครับ ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยนะฮะสวัสดีฮะ